ต้นฉบับคลิปจาก s a v a b l Burn Egg และ Systematic ให้เสียงพากย์ไทยโดยคุราโดครับผม ถ้าคลิปนี้มันสั้นๆหน่อยก็ขออภัยล่วงหน้าด้วยนะจ๊ะเผอิญวันนี้พี่กลับดึกเลยไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ
ณร้านอาหารร้างกลางป่าที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองที่นี่คือจุดเริ่มของการฆาตกรรมสุดสยองแม่งเอ้ยกูนั่งมาทั้งวันแล้วนะโคตรเบื่อเลยหึเสียงอะไรวะอืมสงสัยคิดไปเองหันกลับมาพิมพ์เม้นแรกในช่องคุณอันโดดีกว่าเอาแย่ว่ะมีคนแย่งเม้นแรกไปแล้วงั้นไปดูอย่างอื่นดีกว่า
เฮ้ยมึงรู้ยังนายกแจกเงินดิจิตอลน่ะ
สัตว์แทงแม่งกูไม่เล่นมุกนี้ <laughs> เปิดคลิปมาก็เสียงคุกเลย วันนี้มียามคนใหม่มานี่ได้เวลาไปหลอกแม่งแล้วอืมแดงสัมผัสได้มีอันตรายกำลังเข้ามาต้องรีบเช็คกล้องวงจรปิดก่อนเฮ้ยนี่มันเหมือนมีอะไรบางอย่างหายไปอะไรกันแน่นะคิดมากแล้วปวดหัวไม่คิดแม่งละก็ไปดูรายการตลกดีกว่า
ช่วง อาร์ โอ วี เอามูลาดมาโลมหาพ่อมึงเหรอครับ
อ้าวมูหลานโลมไม่ได้เหรออะไรวะที่แอสเซนกาจะมาโลมได้เลยเออนี่มันไฟดับงั้นเหรอไฟมันปิดเองได้ยังไงนะเปิดใหม่ก็ได้วะนี่แน่ฮะกดไม่ติดอีกทีนี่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 มันเป็นบ้าอะไรทำไมมันไม่ติดวะไว้เออนั่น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 มันเสียงอะไรวะนั่นน่ะใครเรียกวะ
เฮ้ย เฮ้อเฮ้อไอ้ยาใหม่มึงโดนกูฆ่าแน่
แล้วมีอะไรอยู่ด้านหลังเออ
แกตาย
เฮ้ใจ
ฮ่า
กูโดนผีหลอก
ใช่แล้วมึงต้องตายด้วยฮะปิดไฟแม่
เฮ้ย <laughs> กำลังอยากได้หมวกใหม่พอดีเลยเอ้ยรายการนี้ตลกว่ะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยไม่รู้อะพอรู้ตัวอีกทีเฟรดดี้ก็หัวขาดแล้วอะไหนต้องส่องดูดิ
<laughs> กูนี่แม่งโคตรหรอเสียงอะไรวะอืมก็ไม่เห็นมีอะไรนี่หว่าไหนเช็คกล้องวงจรปิดดิ
ถ้าไม่อยากตายนิ่งไว้ชิก้าได้เลยได้เลย
อืมสงสัยคิดเองนึกว่าไอ้หุ่นผีสองตัวนั้นมันขยับจะได้ฆ่าทิ้งเลยเอาล่ะไปดูหนังตลกต่อดีกว่าเฮ้ยวันสุดท้ายแล้วเหรอวะเนี่ยดีเหมือนกันจะได้รีบกลับบ้านสักทีอยู่ที่นี่แม่งน่าเบื่อว่ะ
โอ้แซนด์วิช
ฮะแซนด์วิชเหรอ
ดีเลยกำลังหิวพอดี
หรือว่าเออชัดเลยไม่นะแซนด์วิชกู โดนสอยไปแล้วเฮ้ยบังอาจนักไอ้พวกผีหัวขวด
วันสุดท้ายแล้วทุกคนอดทนไว้
เฮ้ย
เสียงนี่มันหรือว่า
แซนด์วิชกูหายไปแล้วต้องเป็นฝีมือพวกมึงแน่แน่สารภาพมาเดี๋ยวนี้ใครเอาแซนด์วิชกูไป
ฟ็อกซี่ครับฟ็อกซี่เอาไป
หืม
เฟรดดี้ไอคนทรยศไหนบอกจะไม่พูดไงเดี๋ยวพี่ผมอธิบายเรื่องนี้ได้อย่าเพิ่ง
มึงเปรี้ยวนั่นเหรอวะเฮ้ย
ไม่น่าเลยกู
หลั่นละลาได้แซนด์วิชคืนมาแล้ว
วันสุดท้ายแล้วแท้ๆ